สวัสดีค่ะ มาพบกับเจเจอีกแล้วนะคะในรายการ Mazda City Present และในวันนี้นะคะเจเจจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเจาะลึกกับรถยนต์ Mazda นะคะที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ตัวใหม่ skyactiv ที่ในปัจจุบันก็มีด้วยกันถึง 2 รุ่นนะคะ นั่นก็คือ skyactiv Sport Compact All New Mazda 3 แล้วก็ skyactiv SUV All New Mazda CX-5 รถทั้งสองคันนี้นะคะไม่ธรรมดาเลยทีเดียวเพราะว่ากวาดรางวัลระดับโลกมาการันตีกันเลย ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะ รถยนต์เทคโนโลยียอดเยี่ยมแห่งปี รถยนต์มาตรฐานความปลอดภัยสูงสุดในประเทศญี่ปุ่น แล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียว และในวันนี้นะคะเจเจก็จะมีผู้รู้กูรูนะคะมาให้ความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ Mazda ทั้งสองคันนี้เลยจาก Mazda City นะคะ นั่นก็คือคุณตั้มแล้วก็คุณป้อมนั่นเอง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรียกได้ว่าวันนี้โชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีกูรูแล้วก็ผู้รู้ทั้งสองท่านเนี่ยมาให้ความรู้กับเจเจแล้วก็คุณผู้ชมนะคะไปพร้อมๆกันเลย โดยเริ่มที่คุณป้อมนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญกับรถยนต์ Mazda CX-5 skyactiv แล้วก็คุณตั้มนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญกับรถยนต์ Mazda 3 skyactiv นั่นเอง เรียกได้ว่าวันนี้จะมาพูดคุยกันเลยทีเดียว มาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะว่าอะไรคือ skyactiv คะ
อยากจะขออธิบายก่อนนะครับว่า skyactiv เนี่ยคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นเครื่องยนต์ใหม่ของ
ค่ะ
Mazda นะครับ
อืม
จริงๆแล้วเครื่องยนต์เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
อ๋อจริงๆตอนแรกเจเจก็คิดว่าเป็นแค่เครื่องยนต์นะคะเนี่ย
ครับคือนอกจากนั้นเนี่ย Mazda ได้การคิดค้นการออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งคันนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์นะครับช่วงล่างตัวถังนะครับคือเราออกแบบใหม่ทั้งหมดลดการสูญเสียของพลังงานที่มันใช้ไปโดยเปล่าประโยชน์
ค่ะ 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 อื
นะครับ
ม
ผลลัพธ์ที่มันได้ก็คือมันทั้งประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็มีสมรรถนะที่แรงขึ้นนะครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะก็เข้าใจกันไปบ้างแล้วนะคะมาพูดถึงการออกแบบดีไซน์กันบ้างดีกว่าเพราะว่าได้ยินข่าวมาว่าได้รับรางวัลมาด้วยนั่นก็คือ World Car of the Year แล้วก็ World Design Car of the Year อยากทราบแล้วว่ามีการออกแบบดีไซน์ยังไงคะให้ได้โดนใจได้ขนาดนี้
ก็อยากจะขออธิบายก่อนนะครับว่าอันนี้คือการออกแบบเป็นเจเนอเรชันที่ 6 แล้วนะครับมีชื่อเรียกว่า Kodo Design นะครับ
ค่ะอืม ค่ะ
ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก สิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหวนะครับที่ทรงพลังอย่างเช่นเสือชีต้าเป็นต้นMazda
อืม
เนี่ยเป็นเจ้าเดียวนะครับที่ใช้การออกแบบขึ้นรูปตัวถังโดยใช้การปั้นรูปดินเหนียว
ค่ะ อื
นะครับ
ม
เราใช้การออกแบบการปรับแต่งมุมต่างๆเนี่ยอยู่ถึง 2 ปี
ค่ะ
นะครับผมทำให้รถเนี่ยดูเคลื่อนไหวนะครับดูพลิ้วไหวดูมีชีวิตแล้วก็ทรงพลังนะครับแตกต่างจากค่ายอื่นๆที่จะดูแข็งๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนๆกันไปหมดนะครับ
อืม ค่ะ ลึกซึ้งมากเลยนะคะ กว่าจะออกแบบมาให้สวยทั้งภายในแล้วก็ภายนอกขนาดนี้ เราก็มาเริ่มกันที่รถยนต์มาสด้า3กันเลยดีกว่าค่ะว่ามีทั้งภายในภายนอกแล้วก็ระบบเครื่องยนต์แบบไหนยังไงบ้างคะที่เป็นจุดเด่นของรถยนต์มาสด้า3
จุดเด่นของ Mazda 3 เนี่ยตั้มขอแยกเป็น
ค่ะ
3 หัวข้อหลักๆนะครับในเรื่องของตัว
ค่ะ
skyactiv Technology นะครับ
ค่ะ
iActive Sense แล้วก็
ค่ะ
iConnect
แล้วก็ skyactiv Technology เนี่ยเราก็รู้กันมาเบื้องต้นบ้างแล้ว ในรถยนต์ของรถยนต์ Mazda 3 เนี่ย skyactive Technology เนี่ยใช้เป็นแบบไหนอะไรยังไงคะ
อย่างตัว Mazda 3 ตัวใหม่ของเราเนี่ยเราลงเครื่อง
ค่ะ
skyactiv G 2.0 ลิตรทั้งหมดนะครับให้กำลังแรงม้าถึง
ค่ะ
165 แรงม้านะครับแถมยังประหยัดน้ำมันกว่าตัวเดิมถึง
อืม
20%
20% เลย
20% เนี่ยน้องเจเจอาจจะไม่เห็นภาพ 20% เนี่ยเทียบเท่ากับรถ
ค่ะ
Eco Car
Eco Car เลยเหรอ คะโอ้โห
Eco Car ครับผม
เรียกได้ว่ารถทั้งแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ นอกจากนั้นเนี่ยจะมีในเรื่องของตัว skyactiv Drive
ค่ะ
คือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ตัวใหม่ที่เราออกแบบมานะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยการออกแบบเนี่ยมันลดขนาดลงนะครับปรับตัวอินเวอร์เตอร์ใหม่
ค่ะ
ปรับตัวส่งกำลังที่ไปที่ล้อใหม่นะครับ
ค่ะ อืม
โดยทั่วไปแล้วเนี่ยรถยนต์เนี่ยอย่างตัวรถยนต์ที่ขายอยู่ในท้องตลาดทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
น้องเจเจออกแรงไป 100% เนี่ย
ค่ะ
กำลังที่ลงไปที่ล้อเนี่ยอยู่เฉลี่ยประมาณ 64% เท่านั้นเอง
อื
นะครับแต่มาสด้า3ตัวใหม่เนี่ยเรา
ม ค่ะ
ลดจุดบอดตรงนั้นนะครับออกแรง 100% ลดกำลังไปที่ล้อถึง 89%
โอ้โฮ
นะครับ
เรียกได้ว่าเหยียบแรงได้อย่างใจเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ผลลัพธ์ของมันก็คือมันตอบสนองได้รวดเร็วนะครับมีการเปลี่ยนเกียร์ที่นุ่มนวล
ค่ะ ค่ะ
นะครับผม
แล้วในส่วนของช่วงล่างล่ะคะ เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นเลยของ Mazda ได้มีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าพูดถึง Mazda เนี่ยคงไม่พูดถึงช่วงล่างไม่ได้นะครับ
ค่ะ อา
อย่างตัว skyactiv Chassis ของเราเนี่ยเรามีการปรับมุมองศา
ค่ะ
caster ใหม่นะครับปรับมุมองศา
อืม
Trailing Arm ด้านหลังใหม่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งผลลัพธ์ที่มันได้ก็คือมันเกาะถนนที่ดีขึ้นนะครับ การตอบสนองการให้ตัวของตัวรถดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ลดการสั่นสะเทือนมาที่ห้องโดยสาร
อืม
นะครับทำให้จากดีอยู่แล้วดีขึ้นไปอีก
โอ้โฮเราก็พอจะรู้เรื่องนะคะเกี่ยวกับ
ครับ
skyactiv Technology กันไปพอสมควรแล้วนะคะ ในเรื่องของ iActive Sense ล่ะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยนี่คือมีอะไรที่เป็นจุดเด่นบ้างไหมคะ
ก็อย่างตัวระบบ iActive Sense เนี่ย
ค่ะ
อันดับแรกที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือระบบ RVM นะครับ
อืม
ระบบ RVM เนี่ยเป็นระบบแจ้งเตือนรถที่มาในจุดนอกสายตา
ค่ะ
นะครับ วิธีการทำงานก็คือเขาจะมีเซ็นเซอร์อยู่ที่กันชนด้านท้ายฝั่งซ้ายและขวานะครับ
อืม ค่ะ
ในกรณีที่มีวัตถุมานะครับในจุดบอดเขาจะแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้ายังจะเลี้ยวไปที่จุดนั้นนะครับที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เขาก็มีสัญญาณเสียงเตือนอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม เป็น 2 ครั้งเลยโอ้โฮ
นะครับ ใช่ครับผม
เรียกได้ว่าปลอดภัยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยรถที่มาด้านข้างเนี่ยเรามองไม่เห็นก็กลายเป็นจุดบอดเกิดอันตรายกันได้เองนะคะ
ครับ
อื้อฮือ
แล้วก็มีอีกระบบหนึ่งที่พูดถึงไม่ได้เหมือนกันคือระบบ
ค่ะ
SCBS นะครับเป็นระบบที่
มันคืออะไรคะ
เบรกอัตโนมัติในย่านความเร็วไม่เกิน
ค่ะ
30 กิโลเมตรผมว่าเหมาะกับยุคสมัยนี้นะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่อย่างน้องเจเจเนี่ยถ้าเกิดขับไปเจอรถติดๆนะครับหรือว่ารถที่มันเคลื่อนตัวได้ทีละนิดเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่ลูกค้าเนี่ยชอบเล่นโทรศัพท์
โอ้โห ใช่เลยค่ะเจเจเป็นแบบนี้บ่อยมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่ซึ่งมีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุสูงมากนะครับซึ่งตรงนี้เราจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าตัวรถนะครับถ้าเกิดว่ามันคำนวณแล้วมันมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาจะเบรกให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ
โอ้โฮ เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอย่างเจเจเนี่ยเวลารถติดนะคะ ก็ชอบหยิบโทรศัพท์มาเล่น พอเวลาไฟเขียวมานี่โอ้โฮ แทบจะชนคันหน้าอยู่แล้วค่ะ เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะ
ครับ
เราก็ทราบในด้านความปลอดภัยกันไปแล้วนะคะ แล้วในส่วนของ iConnect ระบบควบคุมแล้วก็การสื่อสารล่ะคะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
สิ่งที่น่าสนใจตัวแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของตัว Heads Up Display หรือว่า Pop Up Display นะครับ
ค่ะ อืม
มันจะเป็นตัวจอแสดงผลลักษณะใสนะครับอยู่เหนือพวงมาลัยนะครับ
ค่ะ อืม
จะทำงาน auto ในกรณีลูกค้าสตาร์ทรถแล้วก็จะเก็บของมันไปเองนะครับในกรณีลูกค้าดับเครื่องนะครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮ
จอแสดงผลตัวนี้แสดงผลในเรื่องของตัวความเร็วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว
ค่ะ
Navigator ด้วยนะครับ
Navigator ด้วยเหรอคะอื้อฮือ
ใช่ก็คือในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยขับไปในกรณีที่จะต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ยจะมีตัวสัญลักษณ์เตือนลูกค้าอยู่ตรงจอนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ อื้อฮือ
เรียกว่าดีกว่ารถยี่ห้ออื่นตรงที่ว่าถ้าเกิดเป็นยี่ห้ออื่นที่มีระบบ Navigator ในตัวเนี่ย
ค่ะ
ลูกค้าต้องเอื้อมไปมองนะครับ
ก็จะอยู่ด้านข้างนั่นเองอืม
ใช่ตรงคอนโซลกลางนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยละสายตาจากท้องถนนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ลูกค้าสามารถมองตัวระบบ Navigator พร้อมกับมองตัวท้องถนนไปด้วยได้นะครับเพราะว่าเป็นจอลักษณะใสให้แสดงผลเป็นระบบดิจิตอลนะครับ
อืม โอ้โฮเรียกว่าดีมากๆเลยค่ะ เอาไว้แบบสำหรับเจเจไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ก็ไม่ต้องใช้เปิดมือถือแล้วก็มี Navigator ได้ด้านหน้าได้สะดวกสบายมากเลยทีเดียวนะคะ <chuckles>
ครับ แล้วก็ในส่วนของตัว iConnect เนี่ยยังมีตัวระบบจอนะครับ7นิ้วตรงกลางเป็นระบบทัชสกรีนนะครับ
ค่ะ อืม
จอตรงนี้เชื่อมต่อได้ Entertainment แทบทุกอย่างนะครับ
ค่ะ
รองรับแม้กระทั่ง Facebook นะครับ
เฮ้ยเหรอคะ
รองรับแม้กระทั่ง Twitter ได้นะครับ
โอ้โฮใครชอบ Social นี่พลาดไม่ได้เลย
ใช่ รองรับแม้กระทั่งระบบบลูทูธสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ
ค่ะ
ถึงจอตัวนี้เป็นทัชสกรีนก็จริงแต่ว่าทั้งระบบเนี่ยเขาจะตัดในกรณีที่ลูกค้าขับเคลื่อนตัวรถออกไปเกินประมาณ7กิโลเมตรนะครับจะไม่สามารถทัชสกรีนได้เพื่อระบบความปลอดภัยลูกค้าต้องมาปรับที่ปุ่ม
ค่ะ อืม
Commander ตรงกลางนะครับซึ่งปุ่ม
ค่ะ
Commander ตัวนี้เราออกแบบตามกฎสรีรศาสตร์เลยนะครับ
ค่ะ
จะมีปุ่ม5ปุ่มอยู่รอบนิ้วมือของลูกค้าแล้วก็อุ้งตรงกลางเนี่ยลูกค้าสามารถ
ค่ะ
control ตัวปุ่มปรับซ้ายขวาขึ้นลงหน้าหลัง
ค่ะ
Enter ได้
อืมเรียกได้ว่าทั้งไฮเทคแล้วก็รักษาความปลอดภัยให้ด้วย
นะครับ ใช่ครับผม
โอ้โฮ แล้วข้อมูลของรถ Mazda 3 นี้หมดครบแล้วหรือยังคะคุณตั้ม
ถ้าคร่าวๆน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากจะลิ้มรสดูว่าที่พูดมาเนี่ยมันดีจริงไหมหรือว่ามันเป็นยังไงเนี่ยอยากจะรบกวนน้องเจเจลองไปลองขับดูที่โชว์รูมครับผม
ค่ะ <chuckles> อา ค่ะ โอ้โฮ อยากจะลองแย่แล้วค่ะ
แต่ตั้มรับรองได้ว่าถ้าลองจะต้องชอบมากๆแล้วก็มีแอบบอกนิดนึงราคาเริ่มต้น
ค่ะ
833,000 บาทเท่านั้นเอง
โอ้โฮ เรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ
ครับ
หลังจากที่เจาะลึกกับรถยนต์ Mazda 3 กันไปแล้วนะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ได้ฟังข้อมูลนะคะ ก็คงอยากจะจับจองมาเป็นเจ้าของกันแล้ว แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะกับ Sky Active เพราะว่ายังเหลือรถอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ Mazda CX-5 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเรามาคุยกับกูรูกันเลยดีกว่าค่ะ คุณป้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในส่วนของตัวรถ Mazda CX-5 นะคะ อยากรู้แล้วว่าภายนอกภายในแล้วก็ระบบเครื่องยนต์เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างคะ
ครับได้เลยครับ น้องเจเจ
ค่ะ
All New Mazda CX-5 นะครับ ก็คือที่เห็นก็คือจะเป็น
อืม
SUV crossover
ค่ะ
ซึ่งต่างจาก SUV เดิมๆนะครับผม ก็คือให้สมรรถนะที่แรง
อืม
ควบคู่ไปกับการประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ
ค่ะ โอ้โฮ ดีมาก ๆเลย
และเรายังแฝงก็คือความหรูหรา และก็ความสปอร์ต
ค่ะ อ๋อ
ครับ เพราะว่ามันถ่ายทอดมาจาก DNA ก็คือตัวโคโดดีไซน์ครับ
ค่ะ
น้องเจเจลองดูเส้นสายครับ ด้านหน้าก็คือจะเป็นเส้นของ
ค่ะ
Signature Wing
ทางด้านหน้านะคะ
ครับผมจะเชื่อมต่อเนี่ยครับไฟหน้า
ค่ะ
ไบซีนอนนะครับผมแล้วก็ของเรายังมีก็คือคุณลักษณะพิเศษก็คือระบบ
ค่ะ
AFS ก็คือระบบปรับมุมแสงก็คือตามลักษณะการเลี้ยว
อืม อ๋ออย่างเช่น
ครับผม
เวลาเจเจเลี้ยวก็คือไฟก็จะเลี้ยวตามเลย
ถูกต้องครับ
โอ้โฮ เรียกได้ว่าเด็ดมาก ๆ เลยทีเดียวนะคะ
ครับผม
เรียกได้ว่าเป็นรถ SUV ที่ทั้งเท่แล้วก็สปอร์ตเลยนะคะ แล้วในส่วนของเครื่องยนต์ล่ะคะ
ครับเครื่องยนต์นะครับมีให้เลือกถึง 3 รุ่นด้วยกัน
ค่ะ
เริ่มจากเครื่องยนต์ skyactiv D เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าสูงถึง 175 แรงม้า แรงบิดถึง
อืม
420 นิวตันครับและอย่างหนึ่งก็คือให้ความประหยัดน้ำมันถึง 18 กิโลเมตรต่อลิตรครับน้องเจเจ
โอ้โฮ
อาจก็คือเปรียบเทียบก็คือเหมือนเปรียบเทียบความประหยัดเหมือนเครื่องยนต์ไฮบริด
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับเครื่องยนต์ skyactiv G
อืม
มีเลือกถึง 2 รุ่นด้วยกันก็คือเครื่องยนต์
2 รุ่นนะคะ
2.0 ลิตร
ค่ะ
ให้แรงม้าถึง 165 แรงม้านะครับ แรงบิด 210 นิวตัน
อืม
แล้วก็เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรครับ ให้แรงม้าถึง
ค่ะ
192 แรงม้า แรงบิด 256 นิวตันครับผม
ค่ะ
ด้วยเครื่องยนต์ skyactiv G เนี้ยเป็นเครื่องยนต์ที่มีกำลังอัดสูงที่สุดในปัจจุบันครับ
สูงที่สุดเลยโอ้โฮ
ก็คือ 14 ต่อ 1 ซึ่งจะส่งผลข้อดียังไง
โอ้โฮ ค่ะ
1 ก็คือจะให้ความประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นถึง 15%ครับ
ค่ะ อืม
ลดค่าก๊าซไอเสียลดลง
ค่ะ
15%แรงบิดเพิ่มขึ้นอีก 15%ครับผม
อืม โอ้โฮ โอ้โฮ เรียกได้ว่านะคะ มีเครื่องยนต์ให้เลือกใช้ตามสไตล์ตามความเหมาะสมกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วในส่วนของเกียร์อะคะ
ครับเกียร์ก็คือจะเป็น Skydrive นะครับผมก็คือเกียร์อัตโนมัติ
ค่ะ
6 สปีด
ค่ะ
ข้อดีของเขาก็คือเหมือนเราจับข้อดีทั้ง
อา
3 ตัวของเกียร์คือไม่ว่าจะเป็น CVT ครับผมเกียร์
ค่ะ ค่ะ
Dual Clutch
อะฮะ
เกียร์ Step Auto เอามารวมไว้ใน
ค่ะ เอามารวมกันเลยโอ้โฮ
ถูกต้องครับผม ผลที่ได้ก็คือน้องเจเจก็คือเราจะได้ก็คือ
ค่ะ
1 ความแม่นยำในการเปลี่ยนเกียร์
อืม
ความนุ่มนวล
ค่ะ
ส่งผลให้ถึงประหยัดน้ำมันด้วยครับผม
โอ้โฮ เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะ แล้วในส่วนสมรรถนะในการขับขี่ล่ะคะเจเจเคยได้ยินมาว่ารถประเภทนี้เนี่ยมักมีปัญหาในการยึดเกาะถนน
ครับน้องเจเจตัวนี้ไม่เป็นปัญหาเลยครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
skyactiv Chassis ของเราระบบช่วงล่างและระบบบังคับเลี้ยวนะครับผมก็คือจะช่วยลดน้ำหนักส่วนเกินนะครับผมของเชสซีก็คือลง 14% ทำให้มีความเกาะถนน
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผมแล้วก็การขับขี่ที่คล่องตัวนะครับผมรวมถึงก็คือความสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับผมเพิ่มขึ้นส่วนระบบบังคับเลี้ยว skyactiv ของเราตัวนี้นะครับผมเราจะใช้พวงมาลัยแบบผ่อนแรงแบบไฟฟ้าครับผมจึงทำให้การควบคุมที่แม่นยำและว่องไวดีกว่าระบบไฮดรอลิกทั่วไปครับผม
อืม ค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าคล่องตัวนะคะ แล้วก็แรงขับเคลื่อนนี่ โอ้โห เรียกได้ว่ามากเลยทีเดียวนะคะ แล้วในส่วนของความปลอดภัยล่ะคะพี่ป้อม
ครับความปลอดภัยนะครับเราก็จะมีก็คือ skyactiv Body
ค่ะ
ครับผม skyactiv Body ของ All New Mazda CX-5 ของเราเนี่ย
ค่ะ
ผ่านการทดสอบการชนครับผมก็คือ
อืม
Euro NCAP
ค่ะ
ทราบไหมครับว่าระดับกี่ดาว
กี่ดาวคะพี่ป้อม
ครับตัวนี้นะครับก็คือสูงสุดเลยระดับ 5 ดาวนะครับผม
5 ดาวโอ้โหแม็กซิมัมเลย
เพราะว่า ครับ All New CX-5 ของเราตัวนี้ก็คือใช้เหล็กแบบเกรดสูงสุดนะครับผมก็คือข้อดีก็คือพอเวลาเกิดการชนอย่างเงี้ยและเรายังสามารถคือกระจาย
ค่ะ ค่ะ
แรงการชนก็คือทั่วทั้งคันเลย
อืม ทั่วทั้งคันเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องครับแล้วก็เสริมด้วยก็คือระบบมาตรฐานความปลอดภัยก็คือเซ็นเซอร์หน้า 4 จุด
ค่ะ
เซ็นเซอร์หลัง 4 จุดรวมถึงกล้องมองหลัง
โอ้โห เยอะมากเลยทีเดียวรอบรถเลย
ถูกต้องครับแล้วก็ถุงลมนิรภัยเนี่ยเราให้มาถุงลมนิรภัยคู่หน้าแล้วก็พร้อมกับม่านถุงลมนิรภัย
ค่ะ
6 จุดครับผม
ค่ะ 6 จุด โอ้โห เรียกได้ว่าความปลอดภัยเยอะมากเลยทีเดียวค่ะ
ยังไม่พอครับเจเจตัวนี้เราเสริมก็คือระบบความปลอดภัยเริ่มไล่กันตั้งแต่ระบบป้องกันล้อล็อกก็คือระบบ
ยังไม่พอนะคะ ค่ะ
ABS
อ่า
นะครับผมลิงก์มาถึงระบบกระจายแรงเบรกก็คือ EBD
ค่ะ อื้อหือ
แถมยังเสริมก็คือในช่วยในเรื่องของแรงเบรกก็คือ BA
ค่ะ
ครับผมยังไม่หมดครับแล้วก็
ยังไม่หมดอีกแล้วนะคะ เยอะมากเลยทีเดียว
ระบบก็คือที่เพิ่มขึ้นมาก็คือระบบควบคุมการทรงตัวเสถียรภาพในการทรงตัวก็คือ
ค่ะ
DSC
อื
ครับผมตัวนี้
ม เรียกได้ว่าถ้าเจเจได้ขับคันนี้นะคะ ก็มีความปลอดภัยไร้กังวลเลยทีเดียว แล้วรถ SUV นะคะ ที่จุดเด่นเลยที่ทราบกันมาว่า ก็คือห้องโดยสารที่กว้างขวาง แล้วก็สามารถเก็บของได้มากมาย แล้ว Mazda CX-5 ล่ะคะ ห้องโดยสารเป็นยังไงบ้างคะคุณป้อม
ครับผมน้องเจเจก็คือพี่อธิบายก็คือ
ค่ะ
ในภายในห้องโดยสารของ All New Mazda CX-5 นะครับผมก็คือจะตกแต่งก็คือสไตล์ยุโรป
ค่ะ อืม
และใช้วัสดุก็คือเกรดพรีเมียมเลย
ค่ะ
เริ่มต้นจากก็คือเบาะนะครับผมก็คือจะออกแบบเป็นแบบกึ่ง
อ่า
bucket seat นะครับผมโทนก็คือจะเป็นสีเข้มเบาะหนังสีดำเข้มนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ตัดแต่งด้วยขอบด้ายสีแดง
โอ้โห
ครับผมให้ความรู้สึกสปอร์ตสปอร์ตให้พอข้อดีก็คือจะเป็นกึ่ง bucket seat เนี่ยเขาจะให้ก็คือนั่งโอบกระชับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ความมั่นคงและความปลอดภัยในการบังคับควบคุมรถ
โอ้โห
ครับผมแล้วก็ในเรื่องของความอเนกประสงค์ของเราตัวนี้เบาะหลังเราสามารถแยกเป็น3ส่วน
ค่ะ 3 ส่วนค่ะ
พับเก็บได้ก็คือ40 20 40
ก็คือสามารถพับเก็บเป็นราบๆแบบนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับก็คือตามไลฟ์สไตล์ก็คือของผู้เป็นเจ้าของ
โอ้โห
ก็คืออยากจะใส่ถุงก๊อฟอยากจะใส่ของที่มีขนาดใหญ่
ค่ะ ก็แล้วแต่เราจะปรับเลย
ถูกต้องครับผม
อย่างนี้เจเจไปช้อปปิ้งมานี่โอ้โหยัดได้เต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
อ้าวแล้วนอกจากนี้มีความสุนทรีอะไรมากเพิ่มเติมไหมคะกับรถมาด้าคันนี้
ครับผม ในเรื่องของความสุนทรีนะครับ ก็คือน้องเจเจผมจะอธิบายเลยก็คือ
ค่ะ
ตัวเนี้ยเขาให้เครื่องเสียงความสุนทรีก็คือกลับกล่อมมาก็คือลำโพง จะเป็นยี่ห้อของ
ค่ะ
Bose
อืม
9 ตัวเลยครับผมพร้อมทั้งวูฟเฟอร์มีแอมป์ครบ
โอ้โห โอ้โห เรียกได้ว่ากระหึ่มเลยทีเดียว <laughs> ค่ะ
ถูกต้องครับก็คือเทคโนโลยีของ Bose ที่อยู่ใน All New Mazda CX-5 ของเราตัวนี้ก็คือจะขออธิบายก็คือเขาจะมีระบบก็คือ
ค่ะ
Center Point
ค่ะ
Center Point คืออะไร Center Point ก็คือเทคโนโลยีก็คือเราเหมือนจำลองเสียงแบบ 5.1 ถ้าในกรณีคือน้องเจเจดูหนัง
ค่ะ อืม
หลับตาปุ๊บเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์ชั้นนำ
โอ้โห เรียกได้ว่าโอ้โห
ครับผม
สุนทรีครบไปเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องครับ แล้วก็ในส่วนของถ้าเกิดน้องเจเจอยากจะฟังเพลง
ค่ะ
น้องเจเจลองหลับตาแล้วเปิดเครื่องเสียงของ
โอ้โหละตาค่ะ
Bose ปุ๊บ เหมือนมีก็คือเคนนี่จีมายืนเป่าแซกให้บนฝากระโปรง
โอ้โห ได้ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะโอ้โหเลิศทีเดียวค่ะ
ครับผมถูกต้องครับผม ครับ แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีอีกตัวหนึ่งก็คือ Audio Pilot
ค่ะ
ก็คือจะตัดก็คือเสียงรบกวนจากภายนอก
อื ม
ซึ่งส่งผลให้ชิ้นเสียงดนตรีในแต่ละ9ลำโพงนั้น
ค่ะ
ส่งมายังภายในห้องโดยสารได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับผม
โอ้ โห เรียกได้ว่าเป็นรถที่มีระบบสมบูรณ์ครบครันเลยทีเดียวนะคะ เหมาะสมทุกไลฟ์สไตล์แล้วก็ทุกการใช้งานทุกรูปแบบเลยทีเดียว อย่างนี้นะคะ ถ้าเจเจแล้วก็คุณผู้ชมเนี่ยมีปัญหาอยากสอบถามเกี่ยวกับรถ Mazda 3 แล้วก็ Mazda CX-5 ก็สามารถสอบถามในทางพี่ตั้มแล้วก็พี่ป้อมเลยใช่ไหมคะ
ยินดีมากๆครับ
ได้เลยครับผม
ยังไงก็สามารถไปเจอกันได้นะคะที่โชว์รูม Mazda City ทุกสาขา ยังไงวันนี้เจเจก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับรถยนต์ Mazda ในวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เรียกได้ว่าวันนี้คุณผู้ชมนะคะ ได้ความรู้เกี่ยวกับรถยนต์ Mazda 3 skyactiv แล้วก็รถยนต์ Mazda CX-5 skyactiv ไปอย่างเต็มอิ่มแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ใครที่ได้ดูวันนี้นะคะ คงอยากจะโอ้โหจับจองรถทั้งสองคันนี้เนี่ยมาเป็นเจ้าของเหมือนกับเจเจแน่ๆเลยนะคะ ยังไงนะใครที่อยากจะสนใจรถทั้งสองคันนี้ หรือว่าอยากจะไปทดลองขับเนี่ยก็สามารถไปกันได้เลยที่โชว์รูม Mazda City ทุกสาขา หรือว่านะคะใครที่มีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถเข้าไปกันได้เลยที่เว็บไซต์แล้วก็แฟนเพจที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใครที่อยากดูรายการเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าอยากจะติดตามกับเจเจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะที่ YouTube เพียง search คำว่า Mazda City Thailand นั่นเองค่ะ ยังไงวันนี้นะคะเจเจก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าวันนี้บ๊ายบายนะคะ